Frigo Camelo.
วัด <laughs> ยังเหมือนเดิมเลย
Frigo Camelo.
ที่แปลว่าลิขสิทธิ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่คือเจ้า Steal a Brainrot ใช่ครับกลับมาแล้วผมเนี่ยครั้งก่อนเนี่ย rebirth ไปสองรอบใช่ไหมนี่มีบ้านสองชั้นเรียบร้อยแล้วก็ครั้งก่อนเราก็ซื้ออันนี้ไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับนี่เลย Admin นะครับและแน่นอนครับตอนนี้เราเป็น Admin เรียบร้อยแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีอัปเดตเข้ามาด้วยอัปเดตเนี่ยมีเจ้าตัวนี้ใหม่เจ้า Secret อันใหม่แล้วก็ตัวอื่นๆอีกมากมายนะครับตัวใหม่ <laughs> ตีกันแบบนี้เลยหรือไง <laughs> เฮ้ยตัว <laughs> เป็นตัวเป็นหินแล้วทำไมผมตีแล้วทำไมผมกระเด็นเนี่ยอ้าวโดนลากโดนลากอ๋อปล่อยปล่อยด่วนโอ้ยอยากให้ต้องใช้คำสั่ง Admin นะเนี่ยไม่ไหวแล้วนะ <laughs> โธ่นี่ไงตีเลยโอ้หลวงพี่หลวงพี่กลับไปอยู่กุฏิหลวงพี่ด่วนเลย <laughs> อย่าทำร้ายคนอื่นเขาเฮ้ย ล็อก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 เออ อันตรายจริงๆโลกใบนี้นั่นนั่นนั่นยังจะมาอีกออกไปเออ เฮ้ย ตีไม่ได้เออนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละซึ่งวันนี้เนี่ยคำสั่ง Admin นะครับที่ผมเจอมานะฮะนั่นคือคำสั่ง Admin ที่มันบั๊กนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ไม่รู้นะว่าเขาแก้หรือยังนี่ครับนี่คือเจ้า Reflectance นั่นเองนะครับนี่เลย เอาเอาเขียนผิด <laughs> โอเค เรียบร้อยนี่คือ Reflectance นะครับแต่ว่ามันยังไม่มีอะไรโกงนะครับยังเป็นแบบ <laughs> ตัวขาวๆเราใช้อีกรอบหนึ่งครับ ครับผม <laughs> ไม่มีแม้แต่ร่องรอยคือมันโกงกว่าผ้าคลุมที่แบบที่ผมเคยเห็นนะที่แบบมีคน เอฟ ซี นะครับที่หายตัวคือตอนที่เราขโมยตอนที่ขโมยด้วยซ้ำเนี่ยเขาก็มองไม่เห็นผมเหมือนกันนะดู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 นะครับดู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 ปกติถ้าใช้ผ้าคลุมใช่ไหมขโมยปุ๊บ <laughs> ก็จ่ายนี้ไปเลยนะครับแต่ว่าเราเราแบบเป็นคำสั่ง Admin นะครับนี่เราเนียน <laughs> เราเนียนกับฝูงคน <laughs> เราเนียนกับทุกคนนะครับเนียนไปเรื่อยๆแล้วก็แวะครับแวะเลี้ยวขวาครับผม ไม่มีการขโมยนะอันนี้ผมซื้อตัวละครและใช่ครับ <laughs> ขโมยได้แบบนี้เลย <laughs> โหดมากอ่าวันนี้ผมจะลองใช้ Admin นี้นะครับในการขโมยของแล้วก็จะลองดูนะครับว่าจะไปไกลที่สุดเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าที่ผมเล็งเอาไว้เนี่ยก็คือจะเป็นขั้นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเป็น Brainrot God นั่นเองนะครับนี่เป็นตัวสีสายรุ้งนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าอยากได้ตัวสีสายรุ้งเนี่ยควรไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนะ แต่ว่าครับแต่ว่าถ้าเรามาในเซิร์ฟเวอร์สาธารณะนะครับเราสามารถขโมยได้เลยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ครับบิสติกแป๊บหนึ่งนะเขามองไม่เห็นผมนะเห็นไหมเขาหายตัวไปแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่า ไปดีกว่า ไปแล้วครับเขามองไม่เห็นผมเห็นไหมเขาเขาเดินไปปิดประตูทุกคนเห็นไหมเอ้าแล้วนี่คนอยู่ข้างบ้านนะมาตีผมทำไม <laughs> แต่จริงๆการขโมยก็มันก็ยากนะครับมันยากมากๆนะครับ คนรู้ตัวนะครับก็จะไม่ได้เลยต้องอยู่ใกล้บ้านจริงๆอ่ะแล้วก็ต้องทีเผลอแบบมากๆอ่ะถึงจะขโมยได้ ถ้าอยากได้ Brainrot God เนี่ยก็เปิดเซิร์ฟเวอร์นี่ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบานะจมูกยาวๆแรงกว่างวง <laughs> มีเขี้ยวใต้งวง อือหือ มีหูมีตาหางยาว ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมัน <laughs> ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆอันนี้ออกไป มีเขี้ยวไต่งวง โอ้โอ้มาไม่ทันมาไม่ทัน โอ้โห Brainrot God นี่พลังแห่ง Admin ขอโทษเพื่อน เพื่อนเราขอโทษมากๆเลยนะ เราไม่ได้ตั้งใจ ผมไม่ไปไหนแล้วครับอยู่แต่ในบ้านนี่แหละเนี่ยตัวเดียวโอ้โหทำเงินได้สามล้านแล้ว ตัวเดียวคือแบบหลุดโลกอะไรพิมพ์อะไรมาพิมพ์พี่ ขอโทษโบ why you steal me อ๋อคนคนคนลูฟี่ใช่ไหมคนลูฟี่โดนขโมย bro ทำไมถึงขโมยของฉัน ขอโทษนะ ขอโทษโอเคโอเคเชงโอเคเชง น้องลูฟี่คงพี่ขอโทษนะ เนี่ยหายตัวอยู่ใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอปิดประตูรอปิดประตู ปิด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 เลยปิดเลยปิดไปเลยครับเดี๋ยวนะประตูเฮ้ยมีอันนี้ <laughs> มีแก๊กลิงด้วยโอ้ โอ้ เออเออขอโทษนะแต่ว่าเกมนี้มันมันคือการขโมยโอ้โหผมตีไม่ได้โอ้ดีนะที่ผมขโมยได้ทุกคน <laughs> คือดีมากเลยที่ผมเออขโมยได้ด้วยการหายตัวนะไม่งั้นเขาคือแบบเขามีทุกอย่างเลยครับมีแก๊กลิงมีปืนกลมีไอเทมโหดๆคือเพียบ <laughs> โอ้โห โอ้ยิงโหดมากนี่คือผมดวงดีมากเลยนะที่เขาจับไม่ได้นะครับเพราะว่าผมใช้เทคนิคนะครับเออหายตัวไม่พอนะครับเดินหลังบ้านอีก <laughs> เขาก็น่าจะมองไม่เห็นครับเรียบร้อย <laughs> rebirth ขั้นต่อไปเนี่ยเท่าไหร่นะจริงๆอ้าวเดี๋ยวมานึงนะผมออกผมออกเกมได้เลยนี่ อ้าวตอนนี้ผมก็ออก <laughs> คือถ้าขโมยปุ๊บออกเกมได้เลยเหรอ อ่าน้องลูฟี่เขารออยู่ใช่ไหม ลูฟี่ไม่รู้นะเป็น เอฟ ซี เราหรือเปล่าแต่ว่าลูฟี่ไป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 ดีวะ <laughs> ขอโทษขอโทษเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวเจ็ดสิบเก้า Robux โอ้โห โอ้ยโอ้ราคาแบบ โอเคย่อมเยาครับผม config ครับไม่ให้เพื่อนเข้าด้วยเป็นไง <laughs> เล่นคนเดียวเงียบๆเรียบร้อยครับผม เรียบ <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยน้องลูฟี่ <laughs> ขอโทษ อ๋อเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวก็คือเล่นคนเดียวแบบนี้เลยเหรอแล้วคือลูฟี่คุงแบบมี Brainrot ตัวเดียวเมื่อกี้แต่ว่าทุกตัวของเขาเป็น mythic เลยนะเออแบ่งๆกันนะแบ่งๆกัน ถ้ามาดูคลิปนี้ ขอโทษนะเกมมันให้ขโมยกันอะ อือหือขอดูหน่อยได้ไหม ช้างคุงโอ้โหวิเท่าไหร่ ทำเงินหนึ่งวินะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับถ้าขายก็ห้าล้านนะครับ ถ้าขายก็คือได้ห้าล้านบาทโอ้โห ถึงไม่มีใครแล้วนะครับแต่แต่ผมปิดอยู่ดีครับเรียบร้อยนี่คือถ้าเป็น Secret นี่คือโอ้โห Secret ก็คือยังสูงกว่านะโอ้โหถ้าเป็น Secret นี่หน้ามืดแน่นอนครับเมื่อกี้ <laughs> มีความสูงจริงเลยเกมนี้ <laughs> แต่ถ้าโดนขโมยเนี่ยถ้าโดนขโมยเองไม่ค่อยมีความสุขเลยอ่ะ rebirth ขั้นต่อไปต้องใช้เจ้าแชมปินซีนี่บาดาดินี่กับเอ่อทิมิโรทิเมเมโลทีริซินาอ๋อเจ้าปาทู น้องปาทูอ่ะหาน้องแชมปินซีนี่ก่อนนั่นก็คือเจ้ากล้วยโอ้เล่นเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวนี่คือโอ้โหมันชิลมากเลยนะ ก็คือไม่ต้องกลัวว่าจะโดนเอ่อโดนเอาตัวไป หรือว่ากลัวโดนขโมยโอ้โหสุดยอดอ่ะอือฮึร้านค้าโอ้มี lucky ด้วยเหรออันนี้คือ boost เซิร์ฟใช่ไหมก็คือทั้งเซิร์ฟเลย อือฮึไม่น่ามีอะไรสนใจนะครับ <laughs> เพราะว่าเรามี Admin อยู่แล้วโอ้โหนี่ไงนี่ไงได้ละเจ้าแชมเปญซีนี่บาดานี่นี่แชมเปญซีนี่บาดานี่นี่ห้าหมื่นบาททำเงินสามร้อยโอ้โหสามร้อยเองเหรอ <laughs> ห้าหมื่นบาทอือหือเจ้าตัวนู้ห้าล้านเลยนะโอ้โหต่างกันตั้งร้อยเท่าโอ้โห เป็น Brainrot God ครับ โหดมาก เนี่ยสิบสองล้านแล้ว rebirth ได้ <laughs> rebirth ได้แล้วโอ้โหรู้สึกว่า rebirth เนี่ย rebirth ได้เท่าเท่าทั้งหมดเท่าไหร่นะ rebirth ได้ทั้งหมดเก้ารอบเลยเหรอนี่คือผม rebirth ไปเอ่อสองรอบนะครับดูตรงขวาบนได้นี่ตรงนี้ โอ้ โอ้ Brainrot God สิบล้านโอ้โหมีเงินพอดี เอ้า เอ้า โอ้ ตาลาเลโอตาลาล่า <laughs> ผมจะหาอะไรนะผมจะหาน้องปลาทูได้อีกตัว เฮ้ยผมไม่ เฮ้ยเอากล้วยออกได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอากล้วยออกครับนี่ไงน้องปลาทูทีมิทีริเมโลทีริชินา rebirth ได้แล้วครับ อ้าวยัง ยังเหรอนี่ปลาทูก็ตัวนี้ไงหรือว่าต้องรอเข้าบ้านก่อนเออรอเข้าบ้านเรียบร้อย โอ้โห โอ้โหดูดูดู นี่ถ้าถ่ายรูปนี่คือแบบซ้ายขวาหน้าหลังก็คือ <laughs> มีแต่ Brainrot God ครับโอ้โหดวงดีมากวันนี้ไม่ต้องกด boost เซิร์ฟเลยใช่ไหมไม่ต้องครับไม่ต้อง ไม่ต้องครับ โอ้มาไวมาไวผมจะไปขโมยต่อดีไหมทุกคนคนทุกทุกคนว่าไงแต่ว่าตอนนี้ Brainrot God เขามีผมมีตั้งสองตัวถ้าไปขโมยเนี่ยตอนนี้อาจจะโดนขโมยเองนะผมว่าไม่ไม่คุ้มเสี่ยงแล้วก็รู้สึกว่ามีโปรระบาดอยู่ด้วยนะไม่คุ้มแน่นอนผมว่านะเดี๋ยวต้อง rebirth ก่อนเพราะว่า rebirth เนี่ยเจ้า Brainrot God ของผมเนี่ยจะหายไปหมดเลยนะครับและก็ต้องมาเก็บใหม่ก็ถือว่าซื้อเซิร์ฟ วี ไอ พี ก็ดีนะจะได้มาฟาร์มเองฟาร์มคนเดียวเงียบๆเอาตามนี้ละกันเดี๋ยว rebirth ก่อนก็ได้นะครับ rebirth ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปขโมยคนอื่น index ถ้า index เนี่ยถ้า rebirth แล้วมันจะหายหรือเปล่าไม่หายสิเพราะว่าเอ่อบอมบดิโลโคโคดิโลบอมบดิโลโคโคดิโลก็คือไม่หายนะครั้งก่อนก็คือ rebirth ไปตั้งรอบหนึ่งแล้วอ๋อก็คือตัวไหนที่อยู่ในร้านค้าก็จะสามารถแบบไม่หายแสดงว่าเดี๋ยวผมซื้อให้หมดเลยก็ได้นะตัวนี้คือเจ้าแพนกวินหรือเปล่าพอซื้อแล้วเป็นยังไงบ้างน้องตุงอย่างเช่นน้องตุงอ๋อมันมีแยกประเภทแบบนี้เลยครับ แบบ diamond มี gold แล้วก็มีแบบ normal ครับโอ้ Brainrot God แบบมีแบบอันนี้ด้วยเหรอ <laughs> หายากกว่าปกติกันใช่ไหมโอ้ว้าวนี่คือสุดยอดครับผมขาดตัวเดียวอ่ะเจ้า Brainrot God ครับเอ่อเออนี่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 เจ้าตัวส้มบดินดินดินดุนบดินบดินดินดินดุนใช่ไหม <laughs> ดินดินดินดุนโอเคตอนนี้ uncommon ขาดตัวเดียวนี่ไงตัวนี้ตัวนี้เอ้าตัวเต็มตัวเต็มขายก่อนทันไหมไม่ทันไปแล้วนั่นคือน้องนี่ไงน้องเพนกวินหาไม่ยากครับตัวไหนได้แล้วก็ขายไปนะครับโอเคเอาโลมาสีทองมาอือฮึเอามาเก็บเป็น index ครับตอนนี้อ่าเรียบร้อย common เก็บครบเรียบร้อยนะเหลือ rare ครับ rare เหลือน้องตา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 สฮูรน้องตานี่ไงเนี่ยน้องตาน้องตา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 สฮูรน้องตาสฮูรตาสฮูรมาครับเข้าบ้านด่วนเป็นไงบ้างได้ไหมได้ไหมฟึบเอ้าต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 าสฮูรนี่ไงตาสฮูรเอ้า <laughs> หรือว่าเขาเป็นแบบ golden เหรออ๋อเป็นแบบ golden โอ้โหน้องตาสฮูรเป็นแบบ golden ครับนี่เจ้าตัวนี้ด้วยคาปูชิโน่ซาซิโนโอเคเดี๋ยวเก็บแบบ index แบบ normal ก่อนแล้วกัน golden เนี่ยค่อยเคลียร์นะนู่นๆจะไปแล้วจะไปแล้วแอสซาซิโนแอสซาซิโนคาปูชิโน่คาปูชิโน่แอสซาซิโนเรียบร้อยนี่น้องตาสฮูรแบบปกติได้ยังยังไม่ได้ต้องรอเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านเข้าบ้านโอเคได้แล้ว เหลืออันนี้น้องไก่แบบ epic อ่ะขอเก็บอีกสัก epic หนึ่งเป็น epic แบบน้องไก่น้องไก่ epic เนี่ยเจ้าตัวที่แบบเหมือนนักรบอ่ะชื่ออะไรนะนักรบนักรบไก่โอ้นี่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 เจอแล้วเจอแล้ว <laughs> ไก่นักรบมาเลยอ่าเบอร์เบอรีเบอรีบิคัสดิคัสบอมดิคัส <laughs> ชื่อ ชื่อยากมากนี่ตัวอะไร Legendary แล้วก็น้องบาราลี่แล้วก็น้องน้องตัวอะไรไม่รู้ Legendary ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวเก็บ Legendary ครบ เอาไว้ครบก่อนแล้วก็ Mythic นี่คือไม่เคยได้เลยนะ เนี่ย ไม่เคยเจอเลยครับเจออีกทีหนึ่ง Brainrot เลยครับ <laughs> Brainrot God แล้วก็ขโมยคนอื่นมาคนหนึ่งด้วยแก๊งสตาร์สีทองอ่ะเอามา โอ้โหนกนกสีทองโอ้โหแก๊งสตาร์ diamond โอ้อ้าวนี่เก็บแล้วนี่ไงนี่ไงบัลเล่บัลเล่บัลเล่มาแล้วบัลเล่มาแล้วโอ้ mythic ตัวนู้นต้อง mythic ผมเห็น mythic แบบเมื่อกี้แป๊บหนึ่งนะน้องน้องน้องไก่นักสู้ โอเคช้าง diamond โมเดกาอัมบาราบูโอเค โอ้ โหแรดครับตัวนี้คือแรด <laughs> mythic อือฮึโอ้นี่ไง legendary โหเดินผ่านเมื่อกี้ <laughs> เดินผ่านไปได้ไงเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่แล้วที่เราเก็บได้หมดแล้วโอ้โห ขาดตัวเดียวครับนี่ขาดตัวนี้ legendary นะครับโอเคข้างบนตรงนู้นครับเขาบอกอีกสิบวินะครับมาแต่ว่า legendary ก็ออกออกมาโดยที่แบบไม่ต้องรอการันตีก็ออกนะครับแสดงว่าก็แล้วแต่ดวงแต่ว่านี่คือการันตีให้สองวิ หนึ่งวิ ศูนย์วิโอเค โอ้นี่ครับ จะมาเป็นแบบนี้โอ้โอ้ mythic โอ้มาสองตัวเลยก็คือการันตีครับตัวนี้เป็น mythic โอ้ยังไม่เคยได้ครับโอเค เรียบร้อย mythic โอเคครับตอนนี้ก็เก็บเกี้ยงอยู่นะครับ legendary นะครับแล้วก็ขาดนิดๆหน่อยๆ ส่วนตรงนี้ครับ <laughs> นี่นี่คือเอ่อเรา Brainrot ตัวนี้ขโมยมา <laughs> ตัวนี้ดวงดี โอเค งั้นคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับมีอะไรแนะนำได้บอกได้เลยนะครับ See you ครับผม